สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไอแล้วนะคะ วันนี้ไอก็จะมารีวิว item ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยลืมการติดขนตาปลอมแบบเดิมๆไปได้เลยนะคะ ทุกคนน่าจะเดากันได้แล้วเนาะนั่นก็คือขนตาแม่เหล็กนั่นเองค่ะ
ขนตาแม่เหล็กจาก Beau Cosmetics Beau Black Liquid Eyeliner เป็นขนตาปลอมเส้นใยไฟเบอร์พิเศษที่มีความหนาแต่ว่าบางเบามากๆค่ะ ไม่ต้องใช้กาวเลยเพราะตัวนี้เขามาพร้อมกับอายไลเนอร์แม่เหล็ก สีดำสนิทนะคะ เส้นเรียวเล็กแล้วก็เขียนง่ายมากๆ มาเริ่มกันที่เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้จะให้ความยาวแล้วก็การเรียงเส้นของขนตาที่เป็นธรรมชาติมากๆ สามารถติดเป็น everyday look ได้เลยนะคะ ติดไปเที่ยวก็ได้นะคะ ช่วยให้ดวงตาดูกลมโตแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ มาต่อกันที่เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เบอร์นี้ขนตาจะมีความยาวกว่าเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการเรียงตัวของเส้นขนตาที่ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกันค่ะ ตัวนี้สามารถติดไปงานปาร์ตี้เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้ดวงตาได้ดีมากๆเลยค่ะมาต่อกันที่เบอร์ ศูนย์สาม เบอร์สุดท้ายนะคะ เบอร์นี้จะมีการเรียงตัวของขนตาแบบไขว้นะคะ ช่วยเพิ่มมิติให้ขนตาดูจับกันเป็นช่อนะคะ ความยาวกำลังดี เบอร์นี้ไอชอบใช้มากๆค่ะ
โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือขนตาปลอมจาก Beau Cosmetics ก็มีถึง สาม แบบด้วยกันนะ คือไอชอบทุกแบบเลยนะคะ ขนตาแม่เหล็กรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานซ้ำได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งต่อคู่เลยนะคะ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆ นอกจากนี้มันยังกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ คือมีความติดทนอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะ คือถ้าเป็นขนตาปลอมที่ใช้กาวอ่ะบางทีแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ก็เด้งออกแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เท่าที่ไอใช้มา ที่สำคัญนะคะ ทุกคนมันไม่ระคายเคืองตาเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันเบามากๆแล้วก็เวลาดึงออกอ่ะไม่ได้ทำให้ขนตาจริงของเราร่วงนะคะ ชอบมากๆ ราคาปกตินะคะจะอยู่ที่คู่ละ สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อ สอง คู่เนี่ยก็จะมีราคาโปรโมชั่น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ช่วงนี้ทางแบรนด์เขาก็เปิดรับตัวแทนแบบไม่สต็อกสินค้าด้วยนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวไอจะแปะเป็นช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะสำหรับวันนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บาย